สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ อี พี นี้ก็ยังคงเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่สี่อยู่นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่พระรามได้เดินทางมาที่เมืองมิถิลา เพื่อเข้าร่วมพิธีเสี่ยงทายหาคู่นางสีดา ตามคำชักชวนของพระอาจารย์ และก็ได้พบกับนางสีดาเป็นครั้งแรกโดยบังเอิญ ใน อี พี นี้เราก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญของพิธียกมหาธนูโมลีเพื่อเสี่ยงทายแล้วนะครับ โดยมีเหล่าหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ทั่วทั้งแผ่นดินเข้ามาร่วมเสี่ยงทายกันอย่างล้นหลาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้กล่าวถึงพระอินทร์ซึ่งได้ทราบว่าท้าวชนกมีดำริจะให้นางสีดามีคู่ครองที่เหมาะสมกัน โดยตั้งพิธีเสี่ยงทายยกมหาธนู ซึ่งหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์จากเมืองต่างๆมากมายต่างก็หมายปองนางสีดา ซึ่งอาจเกิดความวุ่นวายรบราฆ่าฟันแย่งชิงกันขึ้นได้ จึงจะลงไปเป็นประธานในพิธี จำกูจะไปเป็นประธาน ห้ามการที่จะเกิดเข็ญฆ่า คิดแล้วพาหมู่เทวาเหาะมาด้วยกำลังฤทธี ครั้นถึงจึงขึ้นมณฑปแก้ว อันเพลิดแพร้วจำรัสรัศมี สถิตเหนือแท่นรัตนมณี ตามที่อัครราชเทวัน เมื่อเหล่าดาบสฤาษีต่างมากันอย่างพร้อมเพรียง พร้อมที่จะเริ่มพิธีแล้ว ท้าวชนกก็เสด็จออกมายังโรงพระราชพิธี ครั้นถึงจึงนั่งเหนืออาสน์ ยอกรอภิวาทโกสี ทั้งคณะพระมหาโยคี ภูมิทอดทัศนาไป เห็นกรุงกษัตริย์ทุกพารา เกลื่อนกล่นกันมาไม่นับได้ ล้วนแต่งองค์ทรงเครื่องอำไพ ดังเทวาที่ในโสรส เมื่อมองออกไปก็เห็นเหล่ากษัตริย์ทุกเมืองต่างก็มาร่วมงานนับไม่ถ้วน แต่ละองค์ล้วนแต่แต่งกายงดงาม พร้อมด้วยเครื่องประดับ ดูไปราวกับเทพบุตรเทวดาลงมาจากสูงสวรรค์ แล้วก็เหลือบไปเห็นพระรามกับพระลักษณ์สง่างามกว่าเหล่ากษัตริย์ทั้งปวง นั่งอยู่หลังพระวิสิตและสวามิตรฤาษี ท้าวชนกจึงถามพระฤาษีทั้งสอง อันสานุศิษย์พระอาจารย์ ถิ่นฐานบ้านเมืองอยู่ไหน สุริยวงศ์พงศ์พันธุ์ผู้ใด นามกรชื่อไรพระมุนี พระฤาษีทั้งสองก็ตอบว่า ตนทั้งสองอยู่ที่อยุธยา ส่วนเจ้าชายทั้งสองเป็นหลานท้าวอัชบาล พระรามเป็นพี่ชาย ส่วนอีกคนชื่อพระลักษณ์ เป็นลูกของท้าวทศรถที่กรุงศรีอยุธยา ส่งให้มาร่ำเรียนวิชากับตนทั้งสอง เมื่อได้ทราบว่าพระองค์จะตั้งพิธียกศรสิงห์ จึงได้ชวนให้มาเที่ยวชมเล่น เพราะยังไม่เคยเห็นงานแบบนี้มาก่อน เมื่อท้าวชนกได้ฟังก็ตกตะลึง ไม่รู้มาก่อนว่าท้าวทศรถมีพระโอรสและงามสง่าทั้งสององค์ ไม่เช่นนั้นก็จะยกพระธิดาให้ โดยเฉพาะพระรามผู้เป็นพี่ดูช่างเหมาะสมกับนางสีดาเป็นที่สุด แต่ทว่าตอนนี้กษัตริย์ทั้งหลายก็มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว จะแก้ไขก็ไม่ทันการแล้ว ก็ได้แต่นึกเสียดาย อันเชษฐาซึ่งชื่อว่าราเมศ งามดั่งเทเวศในสวงสวรรค์ แม้นคู่กับสีดาวิลาวัณย์ ดั่งพระจันทร์เคียงดวงสุริยา ไม่รู้ว่าพระวงศ์เทวราช ภูวนาถมีโอรสสา หาไม่จะให้พระธิดา เป็นบาทบริจาพระกุมาร ท้าวชนกจึงได้ชวนพระรามสนทนา ถามไถ่ว่าท้าวทศรถนั้นสุขสบายดีหรือไม่ พระรามก็ตอบไปว่าพระบิดาสบายดี ปกครองบ้านเมืองไพร่ฟ้าประชาชนมีความผาสุกร่มเย็น ไม่มีศัตรูภัยพานใดๆมารบกวน ท้าวชนกเมื่อได้สนทนากับพระรามก็นึกพอใจยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งน้ำเสียงที่ชวนฟังและการสนทนาเจรจาหลักแหลม หาใครเทียบได้ยากในแผ่นดินนี้ ก็ยิ่งนึกเสียดาย เมื่อสมควรแก่เวลาในการประกอบพิธีแล้ว ท้าวชนกจึงตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญบารมีที่ตนได้ปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรม และได้บำเพ็ญเพียรเป็นฤาษีอีกเป็นเวลายาวนาน ไม่มีลูกหลานสืบสกุล จนได้นางสีดามาเลี้ยงเป็นลูก บัดนี้จะให้สืบสุริยวงศ์ต่อไปในภายหน้า ถ้ากษัตริย์เมืองใดมีวาสนาคู่ควรกัน ก็ขอให้ยกธนูโมลีนี้ขึ้นได้อย่าให้หนัก เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ให้ลั่นฆ้องชัยเป็นสัญญาณในการเริ่มต้น เหล่ากษัตริย์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ที่ต่างก็หมายชิงชัยเอาพระธิดา เมื่อได้ยินเสียงฆ้อง ต่างก็ลุกขึ้นกรูกันเข้าไปแย่งชิงกัน พระอินทร์เห็นความวุ่นวายทุ่มเถียงแย่งชิงกัน จึงกล่าวห้าม และบอกว่าศรของพระอิศวรใช่ว่าจะยกได้โดยง่าย ต้องผู้ที่มีฤทธิ์และมีวาสนากับนางสีดาจึงจะยกได้ ไม่ใช่ว่าจะใช้กำลังเพียงอย่างเดียว ก็จะยกขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆผลัดกันมายก ต่อผู้ใดใครมีฤทธา วาสนาคู่ควรเยาวมาน จึงจะยกขึ้นได้ไม่หนัก ใช่จะหักเอาด้วยกำลังหาญ ตัวเรามาอยู่เป็นประธาน อย่าลนลานจงผลัดกันมา เหล่ากษัตริย์ทั้งหลายจึงค่อยๆทยอยกันเข้ามายกธนูกันเป็นลำดับ แต่เมื่อเข้ามายกกันทุกคนแล้วก็ไม่มีใครสามารถยกขึ้นได้ รุมกษัตริย์เข้ายกทุกธานี แต่จะไหวจากที่ก็หาไม่ สิ้นฤทธิ์สิ้นกำลังสิ้นอาลัย อ่อนใจหน้าซีดสลดลง ต่างคนต่างทอดอาลัยนึกเสียดายนางสีดา เมื่อท้าวชนกเห็นกษัตริย์ทั้งหลายไม่มีใครสามารถยกศรขึ้นได้ ก็นึกยินดี จึงตรัสกับพระรามพระลักษณ์ว่า บัดนี้กษัตริย์ทุกองค์ไม่มีใครยกคันศรขึ้นได้ ท่านทั้งสองจงไปลองยกดู จะได้ไม่เสียทีที่ได้มา อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางมาไกล เชิญเจ้าเข้ายกศรทรง ขององค์พระอิศวรนาถา อย่าให้เสียทีที่ได้มา ดั้นดัดลัดป่าพนาวัน พระรามจึงถวายบังคมรับ แล้วก็หันมาบอกพระลักษณ์ให้ไปลองยกก่อน ดูก่อนองค์พระอนุชา แก้วตาผู้ร่วมชีวิตพี่ จงลองยกธนูโมลี ดูทีจะหนักสักเพียงใด พระลักษณ์จึงออกไปลองยกธนู เมื่อยื่นมือไปลองจับคันศรแล้วสามารถเขยื้อนได้ ก็รู้แล้วว่าสามารถยกได้ แต่ก็ไม่ได้ยกต่อ แต่กลับมาเฝ้าพระราม พระรามก็รู้ในทีว่าพระลักษณ์ยกได้ แต่ไม่ยก จะให้พระรามเป็นผู้ยก พระรามก็รู้สึกยินดี และเดินไปยกคันธนู เมื่อพระรามเอื้อมมือไปจับคันศร ก็ไม่รู้สึกว่าจะหนักแต่ประการใด อันมหาธนูสิทธิศักดิ์ จะหนักพระหัตถ์ก็หาไม่ ยกขึ้นได้คล่องว่องไว ภูวนัยกวัดแกว่งสำแดงฤทธิ์ หน่วงน้าวดีดสายประลองศิลป์ ฟ้าดินหวั่นไหวถึงดุสิต เบื้องใต้ตลอดอโนทิต เสียงสนั่นครรชิตอึ่งอน เป็นพายุพัดก้องกัมปนาท อากาศมืดฟ้ามัวฝน พโยมพยับอับแสงสุริยนต์ แล้วสว่างทั่วสกลโลกา เมื่อยกคันศรขึ้นได้ พระรามก็ลองน้าวคันศรดีดสายดู ฟ้าดินถึงกับสะเทือนเลื่อนลั่น เกิดพายุเมฆฝนเข้าปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมิด เสร็จแล้วท้องฟ้าก็กลับมาสว่างดังเดิม เมื่อพระอินทร์เห็นพระรามยกมหาธนูได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว ก็เป่ามหาสังวิชัยยุทธเสียงดังสนั่นหวั่นไหว โหรก็ลั่นฆ้องชัย แสดงความเป็นมงคล ชาวประโคมก็ประโคมฆ้องกลอง กาหลกึกก้องอึงมี่ เสนาไพร่ฟ้าประชาชี ยินดีอำนวยอวยพร ส่วนเหล่ากษัตริย์จากเมืองต่างๆ เห็นพระรามยกศรได้ ก็ทั้งอายทั้งเสียดายนางสีดา ครั้นจะใช้กำลังแย่งชิงก็เกรงกลัว ต่างคนต่างทำหน้ากันไม่ถูก ต่างก็ทยอยกันลาท้าวชนกยกทัพกลับเมืองของตนเอง ก็จบเนื้อหาของห้องที่สี่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป สำหรับในห้องที่สี่นี้ก็จะยังเป็นฉากเมืองมิถิลาอยู่ เมื่อมีงานใหญ่ก็หอบลูกจูงหลานกันมาดู เรามาดูภาพที่เป็นส่วนประกอบกัน ว่ายังมีภาพอะไรที่ยังไม่ได้ปรากฏในคลิปนี้อีกบ้างนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกวัง ก็มีท้องทุ่งกว้างใหญ่ เป็นชนบทที่ร่มรื่น บ้านเรือนปลูกเป็นกระท่อม ชาวบ้านก็พากันเดินเข้ามาในเมืองเพื่อจะมาดูงานพิธีใหญ่ ครอบครัวนี้ก็กำลังจะเข้าประตูเมือง ส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมือง ใกล้กำแพงวัง เป็นบ้านปูนดูจะเป็นของผู้ที่มีฐานะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นโรงพักของทหาร อยู่นอกกำแพงเมือง บ้างก็อาบน้ำแต่งตัว นั่งพักบ้าง เล่นหมากรุกกันก็มี ก็จบในส่วนของภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่สี่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ